ตอนนี้นักเรียนกำลังแกะของเล่นอยู่นะคะ ห้องเรียนครูสิรินาถวันนี้จะให้นักเรียนต่อเลโก้นะคะ ต่อได้เลยนะคะ ต่อได้เลยค่ะ ตอนนี้เด็กๆตื่นเต้นใหญ่เลย นักเรียนอย่าให้ปนกับเพื่อนๆนะคะ ถ้าปนกับเพื่อนๆจะหาตัวต่อไม่เจอนะคะ เอาเริ่มต่อได้เลย ไม่ค่ะ ลองความสามารถของตัวเองสิคะ ลองแกะเองสิ แก้ปัญหาโดยการใช้ฟันได้
ทำบ่ได้
ได้ไหม ลอง ใครจะทำได้ไม่ได้ดูที่กล่องนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งกล่องนะ กรรไกรอยู่ไหนล่ะลูก อย่าเพิ่งทิ้งกล่องนะคะ เราต้องดูตามกล่อง ใครเอากล่องไปทิ้งไปเอามาคืนก่อนนะคะ เฉงถอยลงมานิดนึงได้ไหมลูก เดี๋ยวมันจะไปปนกับเพื่อนนะครับ
นี่ครูต่อแขนข้างนึงได้แล้ว
ต่อได้เลยค่ะ นั่งดีๆด้วยนะคะ นั่งดีๆ โอ้ย ดูครูหน่อยสิครับ ชนกล้องครูเลย ดูหน่อย นั่งดีๆค่ะ เออ นี่เขามีกระดาษให้ดูด้วยนะทุกคน เด็กๆ เขามีกระดาษให้ดูด้วยนะ มันน่าจะอยู่ในกล่องหรือเปล่าลูก มัน ต่อไปนะคะ ไม่ค่ะ ลองเอง ลองเอง ลองค่ะ ลอง คนอื่นเขาได้หมด ลองใช้ความสามารถ ลองแก้ปัญหาเองนะคะ เด็กๆ ลองแก้ปัญหาเอง
หนูไม่มีอะ หนูต้องดูตามตรงนี้
อย่าปนกับเพื่อนนะคะ ถ้าปนแล้วมันจะต่อของเราไม่ครบนะคะ สนุกสนานกันใหญ่ เอาต่อส่วนประกอบลูก ส่วนประกอบ ส่วนประกอบยังไม่เสร็จ นั่นแหละ นั่นคือส่วนประกอบ
ไม่ได้
ต่อส่วนประกอบของมันค่ะ ส่วนประกอบของมันยังอยู่ ยังไม่ได้ต่อ ไม่ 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 ต้องใช้ความสามารถของตัวเองนะคะ คุณครูไม่ช่วยนะ ให้เด็กๆแก้ปัญหาเองนะคะ อันนี้แกะถุงยังไม่ได้เลยค่ะ แกะไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ค่ะ
โอ๊ย
จนกว่าจะได้ ลอง ลอง ทุกคนต้องลอง
เกือบได้แล้ว
เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบสำเร็จแล้วค่ะ เกือบสำเร็จแล้วค่ะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
ทุกคนต้องเงียบแล้วมีสมาธิในการต่อ
ทำไงอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
ดูของใครของเรานะ เห็นไหม
อันนี้ต่อยังไง
อ่ะ ลอง ลอง ลอง
ได้แล้ว
อ่ะ เอาเลยค่ะ เอาเลย ในที่สุดก็แกะ ในที่สุดก็แกะได้แล้ว
เอ้า ครู แล้วมันจะเจาะยังไงล่ะแขนมัน
อ่ะ ลองดูก่อน ลองก่อน
มันต้องใส่นี่
คุณครูก็ไม่เป็นเหมือนกันนะ คุณครูก็ไม่เคยเล่นนะลูก สมัยคุณครูไม่มีนะ เลโก้แบบนี้ไม่มี สมัยคุณครูไม่มี อ่ะ ลองดู ลองแก้ปัญหาดูนะคะ ว่าใครจะต่อแบบไหนแบบยังไง
อันนี้มือมันเหรอคะ
ดูกล่องดูกล่องลูก ดูกล่องนะคะ กล่องเข้ามายังไง
โอ้ย
ดูตามกล่องเลย
ทำแบบไหนอ่ะ
ใครคิดว่าตัวเองต่อได้ต่อเก่งไปเอาอีกได้นะ
ค่อยทำบ่เป็นเอา
ถ้าคิดว่าตัวเองก่อต่องได้
หนูต่อได้
แต่ต้องเอากล่องแรกให้ได้ก่อน กล่องที่สองถึงจะตามมา
ฮะ ครูเขาต่อแบบไหนอ่ะ
เหลือเยอะเลยค่ะ ไม่ใช่สองนะคะ เหลือเยอะเลย อ่ะไปเรื่อยๆไปเลย
เขาต่อแบบไหน
อ่ะไปเรื่อยๆค่ะ ดูกล่องนะคะ ดูกล่องนะคะ
เขาต่อแบบไหนอ่ะ
ลองแก้ปัญหาเองนะคะ
ทำไมมันทำยากจังเลย
ดูนะคะ ดูกล่อง
ทำไมมันทำยังไง
คนที่มีสมาธิเท่านั้นถึงจะต่อได้ ต้องนิ่งๆนะคะ ต้องนิ่งๆ มีสมาธิ
ของเราได้แล้วหัวเนี่ย
ค่ะ นี่
ว้ายไก่แล้วแต่มันมีแค่กระบอกเดียวฉันก็เลยนะ
จะไปต่อได้ยังไง
จะไปเนี่ยปืนฉัน
ตอนนี้ยังไม่มีใครสำเร็จเลยนะคะทำไปเรื่อยๆอ๋อได้ตัวแล้วนี่ยืมหน่อยยืมหน่อย
โอ้หนูได้แล้ว นี่ไงได้ตัวแล้ว
นี่คำแพงได้แล้วนะนี่
หนูมีปืนกระบอกเดียวหนูก็เลย
คำแพงได้แล้ว นี่ ค่ะ
ทำแขนไปเป็นอย่างนี้ซะเลย
ทีนี้ก็เหลืออะไรเหลือไดโนเสาร์ใช่ไหมคะ เหลือไดโนเสาร์
หนูต่อไดโนเสาร์ดีกว่า
ทำไปเรื่อยๆค่ะ นักเรียนจะได้มีสมาธิ
คุณหนูต่อแขนไม่ได้
ลองก่อนลูกลองก่อนลองนะคะ
แต่หนูต่อได้นะครู
ลองไม่ได้
ได้สิได้สิต้องลองทำก่อนนะคะ
นี่ว่าขอตัวนี้แล้ว เฮ้ย แปลงแรงหนูแล้วนี่โอ้ยฉันจะต่อไดโนเสาร์เลยนะ
ไหนไหนชูให้ดูสิลูก
ฉันจะต่อไดโนเสาร์ตุ้มตุ้มตุ้ม
ชูให้ดูสิ ไอรินถึงไหนแล้วคะ
นี่ขอน
ถึงไหนแล้ว ยัง ทำไปเรื่อยๆลูกทำไปเรื่อยๆเราต้องมีสมาธิในการทำ
อ๋อนี่ให้เปลี่ยน โอ้ยครูเข็นลูกเนี่ยคนมีเครื่องยนต์นำ
มีเครื่องยนต์ด้วย ใส่เครื่องยนต์ให้ด้วย เฉียงถึงไหนแล้วเฉียงถึงไหนแล้ว
อันนี้ของใคร
ก็ของเธอสิครับ
ใช่ได้ผู้หญิง
ของนี้เขามีแต่ไดโนเสาร์ค่ะ เขาไม่มีคนนะเนี่ยเขามีแต่ไดโนเสาร์ มันไม่ได้ปนกันนะ
คุณ
กาฟิลถึงไหนแล้วครับ
ต่อแขน
กาฟิลได้ไหมลูก
หน้ากล่อง
ทำไปเรื่อยๆ ต้องใช้เวลานะลูกในการต่อเลโก้เราต้องใช้เวลา
ครูมันทำยาก
แล้วมีสมาธิด้วย
โอ้ย ทำยากอ่ะ
ไม่ยากหรอกค่ะ ทำไปก่อน
ได้ทำไม่ได้
ทำไปก่อน ทำไปก่อน ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็เก่งนั่น
รำแขนได้เลย
เห็นไหมนั่นได้ตัวแล้วนั่น
ฉันเห็นปืน
ได้ตัวแล้ว
ฉันเห็นปืนสองกระบอกแล้ว
ได้ตัวแล้ว ทำไปเรื่อยๆค่ะเด็ก
มันแปลกๆนะเนี่ยมันเหมือน่ตีนมันเลย
ๆนี วันนี้ห้องเรียนครู Sirinard Manojai ให้นักเรียนมาต่อเลโก้นะคะเพื่อสร้างสมาธิในห้องเรียน
ตีมัน ต่อ เลโก้ซิตี้
เด็กก็สนุกสนาน เด็กก็จะมีสมาธิในการเรียน เด็กก็จะนิ่งนะคะทุกคน เด็กก็จะนิ่ง
พ่อหนูชอบเลโก้
ชอบเลโก้
ชอบเลโก้มากเลยคุณ ผมก็ชอบค่ะ หนูชอบที่สุด อันนี้มันเป็นเกมใน Roblox ไหมคะ ไอ้หลวง Roblox อยู่ที่ไหน
พูดเพราะๆด้วยนะครับ
ทำไมมันใส่ยาก
ลองดูก่อน ลองดูก่อน
ทำไมหนูใส่ยากจัง
ลองก่อน ลอง ลอง
ทุกคนไม่ได้
ทุกคนต้องรู้จักการแก้ปัญหาด้วยตัวเอง
มันก็จะได้แล้ว
ไหน
นี่
ใกล้จะได้แล้ว ใกล้จะได้แล้ว ใกล้จะได้แล้ว
ทำไมฉันเลือกอันยาก หนูต่อไม่ได้
ไปก่อน ไปก่อนเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆก่อน จนกว่าเราจะได้
ก็จะได้แล้วนะ
เพราะว่าอะไรนักเรียน ชิ้นส่วนของมันก็มีอยู่แค่นั้น ชิ้นส่วนของมันก็มีอยู่แค่นั้น มันไม่ได้ไปไหนเลย ดูตามกล่องค่ะ ดูตามกล่อง กล่องมันมายังไงล่ะครับ นี่ไงปีกมันอยู่นี่ นี่ไง ดูตามกล่องเลยค่ะ นี่ ดูตามกล่องเลย
ครูมันทำยังไง หนูทำบ่เป็น ฉันได้ไดโนเสาร์มาเลย
ไหนคำแพงชูไดโนเสาร์ นี่คำแพงได้แล้ว
แล้วก็ใกล้จะได้แล้ว
อันนี้ปกป้อง น้องปกป้องก็ใกล้จะได้แล้ว ไดโนเสาร์สีเขียว
ใส่ไม่ได้ วันนี้ก็ขอตัวใส่
นี่ค่ะ แต่ละคนก็นิ่งนะคะ
ครูทำยังไง
ก้มหน้าก้มตาทำอย่างเดียวเลย
ผมต่อให้หน่อย
ลองก่อน ลอง ครูก็ไม่เคยต่อนะนักเรียน ครูก็ไม่เคยต่อนะ
ต่อให้หน่อย
ครูก็ไม่รู้ว่าจะต่อได้เหมือนพวกเธอหรือเปล่า ครูก็ยังต่อไม่เป็น
ได้แล้ว
นี่ไงแก้มน้อยได้แล้ว
นี่หนูได้
สวยด้วย
กระบอกหนึ่งแล้ว
ไหนไหนไหนดูแก้มใสดูสิ
ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว
แก้มใสเห็นไหม พอเรานั่งทำไปเรื่อยๆ มันก็จะได้เอง เดี๋ยวเราก็จะเก่งเอง เดี๋ยวใครเสร็จแล้วเราจะได้ไปกล่องที่สอง
ทำไม
<laughs> อ้าว คำแพงเสร็จแล้วหนึ่งตัว
ตีเหรอ
ทั้งคนทั้งไดโนเสาร์ฟัง
ของไข่ตีเหรอ
ไม่แน่ใจ ดูกล่อง ดูกล่อง น้องคำแพงเสร็จแล้ว น้องคำแพงจะมาต่ออีกหนึ่งกล่องนะทุกคนดู คำแพง คำแพงไปหยิบมาดูสิ น้องอีกหนึ่งกล่องดูสิ เผื่อเราเก่ง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
คำแพง
ทำไมมันกลับด้านอย่าง
ดูกล่อง ดูกล่อง คำแพงหยิบมาเลยอีกหนึ่งกล่อง
ต่อแขนให้ดูหน่อยสิ
ดูกล่องสิลูก กล่องเขาต่อ
มีอีกอันหนึ่ง
ไปเลย
เลือกเหมือนเดิมค่ะ เลือกเหมือนเดิม มันต่อง่ายดี
เลือกเหมือนเดิมมันต่อง่ายดี
ครูคะดู ตรงนี้แหละ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
ต่อเลย งั้นไปตามกล่องเลยค่ะ ไปตามกล่องเลย
ครูคะต่อแบบไหน
อันนี้มันดูสิคะ นี่ นี่ อีกข้างหนึ่งมันไปไหนหัว หัวอีกข้างหนึ่ง เอาหัวอีกข้างหนึ่งมาใส่สิครับ เออ ใส่สิครับ
มันใส่ไม่ได้
ใส่ได้สิครับ หนูลองก่อน เยี่ยม ทีนี้ต่อคนใช่ไหมคะ คนก็เหลืออีกนิดเดียว นั่นเห็นไหม เราก็เก่งแล้ว เอาใส่ให้ถูกครับ ใส่ให้ถูก ใส่ให้ถูกล็อกครับ มันไม่ถูกล็อกมัน ได้ ได้ ให้เพื่อนต่อได้ ผม อ้าว เหลืออีกส่วนไหน นี่ไง นี่ไง แก้มใส นี่ไง ไอตัวขาวๆ ทำไมไม่ใส่มือล่ะคะ เอาใส่
รอแป๊บ
ทำให้น้องก่อนใช่ไหม
ต้องใส่นะ เดี๋ยว
ลองดู ลองดู ปกป้องลองดู ปกป้องลองดู
ขาหลุดแหละ ครู นี่ได้แขนแล้ว
เห็นไหม ไม่เป็นไร เรารู้อยู่ว่าชิ้นส่วนมันอยู่ตรงไหน เราก็ใส่ อ้าว ใครคิดว่าได้แล้ว ใส่สิลูก อย่าฉีกกล่องนะลูก อย่าฉีกกล่อง อ้าว เพื่อนได้แล้ว
ครู เกมเด็ก
เพื่อนได้แล้ว
ครู หนูเปลี่ยนทรงผมได้